สาวไทยซ้อมเข้มบู๊รอบ 8 ทีมโค้ชด่วนลั่นนำทีมทะลุชิง AVC คัพ 2022 ทีมนักตบสาวไทยลงซ้อมแบบสบายๆ ก่อนลงทำศึก PPTV วอลเลย์บอลหญิง AVC PNVF คัพ 2022 รอบ 8 ทีมสุดท้ายในวันที่ 27 สิงหาคมแฟนกีฬาชาวไทยติดตามการถ่ายทอดสดและส่งใจเชียร์กันได้ทางช่องวันหมายเลข 31 ความเคลื่อนไหวของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอันดับ 14 ของโลกที่กำลังลงแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง PPTV วอลเลย์บอลหญิง AVC PNVF คัพ 2022 ที่ฟิลสปอร์ตอารีนาเมืองปาซิกกรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์โดยนักตบสาวไทยอันดับ 2 ของกลุ่ม B จะลงเล่นในรอบ 8 ทีมสุดท้ายพบกับทีมอันดับ 3 ของกลุ่ม A ในวันที่ 27 สิงหาคม เวลา 16 นาฬิกา แฟนกีฬาชาวไทยติดตามการถ่ายทอดสดได้ทางช่องวันหมายเลข 31ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าวันที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมา โค้ชด่วน ดนัยศรีวัชรเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนได้นำทีมสาวไทยลงฝึกซ้อมท่ามกลางบรรยากาศเป็นไปอย่างสบายๆนักกีฬายิ้มแย้มแจ่มใสไม่เคร่งเครียดโดยใช้เวลาในการฝึกซ้อมรวม 1.30 ชั่วโมง หลังการฝึกซ้อม โค้ชด่วน ดนัยศรีวัชรเมธากุลเปิดเผยว่าณวันนี้นักกีฬาเริ่มเข้าใจกันมากขึ้นเริ่มจูนกันติดมากขึ้นก่อนหน้านี้เรามีข้อผิดพลาดเยอะในรอบต่อไปเราจะต้องปรับปรุงทีมเราให้พร้อมที่สุดและเราจะสู้อย่างรัดกุมที่สุดเพื่อนำทีมไปถึงรอบชิงชนะเลิศให้ได้ ขณะที่กัปตันชมพู่ พรพันธ์เกิดปราดกัปตันทีมคนเก่งทีมตบสาวไทยกล่าวว่าพอใจมาตรฐานการเล่นของทีมไทยขึ้นเรื่อยๆเมื่อเทียบจากเกมก่อนๆเราค่อยๆเก็บความผิดพลาดของตัวเองไปคุยกับโค้ชไปคุยกับน้องๆในทีมว่าเป็นยังไงเราจะปรับแก้ไขอย่างไรขอบคุณแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยที่ส่งกำลังใจเชียร์พวกเรายืนยันว่าพวกเราจะสู้เต็มที่แล้วเจอกันที่รอบไฟนัล